สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านต้าหลงสาขาโฮมโปรแจ้งวัฒนะแห่งนี้ครับ ภายในร้านตกแต่งในสไตล์จีน ทั้งโต๊ะเก้าอี้ และถ้วยชาม ร้านนี้เกิดจากความชื่นชอบในการทำอาหารของคุณหลงเจ้าของร้าน จากที่ทำรับประทานกันเองในครอบครัวและเพื่อนฝูง รสชาติอร่อยเลิศจนต้องเปิดร้านกันเลยล่ะครับ ดังนั้นทุกเมนูที่เสิร์ฟแก่คุณคือสูตรเฉพาะของทางร้านจริง ๆ อาหารของที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลาย อย่างข้าวหน้าไก่สไตล์จีนที่ใช้เครื่องปรุงที่ดีที่สุดไก่ชิ้นใหญ่ ใช้ส่วนสะโพก หวาน นุ่ม หอม อร่อย ข้าวกระดูกหมูอบกระเทียม ด้วยเคล็ดลับการหมักและอบเพียงคุณกัดเนื้อก็ล่อนออกจากกระดูกครับ แต่เมนูที่ร้านต้าหลงสาขาโฮมโปรแจ้งวัฒนะ จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ เป็นอาหารที่ชาวจีนถือเป็นหนึ่งในเจ้าของตำนานอันลือลั่นมาถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวครับ แต่จะมีทีเด็ดเคล็ดลับอะไร และอร่อยเลิศขนาดไหน คุณหรีดรออยู่ที่ร้านต้าหลงแล้วล่ะครับ
อร่อยเลิศเช้านี้ขอบอกเลยว่า นึกถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสไตล์จีนฮ่องเต้นั้นเป็นอย่างไร คุณพานุพล กุลพัชรวรรณเป็นเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวความพิเศษก๋วยเตี๋ยวที่ไหนจ๊ะ
ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนที่ใส่สันคอหมูดำคุโรบุตะลงไปด้วย
อืม น้ำพิเศษยังไง
เออเราเคี่ยวกระดูกข้ามคืนแล้วก็ใส่เครื่องยาจีนที่คุณภาพดีที่สุดลงไปเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะ มีทั้งหมูทั้งเนื้อใช่ไหม
มีทั้งหมูทั้งเนื้อครับ
แล้วแยกนะไม่ต้องกังวล
แยก
คนละหม้อ
คนละหม้อแล้วเรายังแยกอุปกรณ์
คุณยังเลือกได้อีกว่าคุณอยากจะเกาเหลาอะไรล่ะมีอะไรมั่งจ๊ะ
มีสองหม้อ มีหม้อหมูกับหม้อเนื้อ ในหม้อไฟหมูจะมีลูกชิ้น
ค่ะ
หมูสดหมูตุ๋นยาจีน
อืม
เอ็นแก้วตุ๋นยาจีน มีสันคอหมูดำ มีสันนอกหมูด
ค่ะ อันนี้แล้วแต่เลือกใช่ไหมคะว่า
ำ แล้วแต่เลือกใช่เลยครับ
คุณจะไปเนื้อมั่งอ่ะ
ตัวเนื้อก็จะมีลูกชิ้น มีเนื้อสด มีเนื้อตุ๋น มีเอ็นเนื้อนะครับ
อืม
แล้วก็มีเนื้อน่องลาย ว่าทุกเมนูของทางร้านเราเนี่ยทำมาจากครัวกลาง คุณภาพจะเหมือนกันหมดครับ
งั้นสรุปแล้วมีกี่สาขา
ตอนนี้มีสามสาขานะครับ
อ๋อมีสามสาขาน้ำซุปนี่ก็จะต้องปรุงให้ได้รสชาตินี้
ครับ ใช่ครับ
ทุกวันเป็นแบบนี้
ทุกวันเป็น
วันนี้ร้านต้าหลงไม่ใช่อร่อยธรรมดาแล้วนะคะสมควรกับการการันตีว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านต้าหลงสาขาโฮมโปรแจ้งวัฒนะ ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ภายในศูนย์การค้าโฮมโปรแจ้งวัฒนะชั้นหนึ่งครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอาหารเพื่อสุขภาพในวันนี้เป็นเรื่องของเห็ด เช่น ออรินจิ มีโปรตีนที่ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์ แถมมีคอเลสเตอรอล ต่ำมาก ข้อสอง เห็ดหอมนั้นสามารถบำรุงสมองต้านมะเร็ง ชะลอความแก่ ตัวที่สามค่ะ เห็ดชิมิจินะคะ ซึ่งจะเป็นสีน้ำตาล มีสารช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งที่จะเริ่มก่อตัว นี่คือเคล็ดลับอาหารเพื่อสุขภาพของท่านในวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ